เหรอ
บอลหรือเปล่า เออพี่บอลนะ พร้อมเขียนให้หน่อย เบนซ์พี่เติ้ล พี่ไอกิม คู่ห้า เขาไม่ได้แจ้งไอ้ เราก็รอ ก็รอพอส่งให้
ลักกี้ไง
รอแล้วกัน ไม่ได้แจ้งเราเดินไป เดินไปเห็น
ถ้าไม่ก็เขาจะรอ
อ๋อ พี่กันพี่ต้นเธอตีลักกี้ก่อนก็ได้ เพราะเขานัดกันสามคนมีพี่ตั้นอีก ให้พี่กันพี่กันตี ฮะ พี่กันตี
การจะเฮ้ย
พี่กันจะเด็ก
อาร์ตโด
ผู้การ
พี่กันพี่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นยังไม่
เอ้า ไม่เห็นชื่อมึงลืม
โอเค ตอนนี้ชื่อทุกคนอยู่ในกล้องหมดแล้ว กล้องได้ record มาทุกอย่าง
อ่าแล้วไป พ่อ ที่ที่ ตีได้หมด
เบอร์สิบเอ็ด อ๋อไม่น่าลืมเขียน
เร็วช้าเสมอเถอะ
ลงไม่ขึ้นเลย
ถ้ามาก็เอาใหม่
ไม่ตาบอกว่าไง
พี่เดอ
ของน้องของน้อง
พี่แบงค์ก็ดี
กำลังรู้ตัว
อืม
พี่แบงค์พี่โตก็ได้
เอเอได้กับโตก่อน
พี่เอ็มพี่พีท
เปลี่ยนเอ็มเลยนะ
เออพี่เอ็มเลย
ถามว่าเรา
จริงเหรอ
ทำอะไร
ทำอะไรนะร้านอะไรนะ
อ๋อ
ขายเห็ด
เด้ง
บังกล้อง
ขายมาลาตัวแล้วก็โอเด้งเลย อ๋อ
ใส่
มันมีในแก้วตัวนั้นก็ มันมีในแก้วใคร
ว่าชื่อว่าอะไรนะภูมิโตมา
เออแก้วแก้วว่าคือ เดียวเลย เออเห็นในแก้ว
ใจเย็นนะ
เขาถ่ายอยู่
คนยังไม่ครบคนยังไม่ครบหนูหนูหนูบังกล้องลูก
กราบหน้ากล้องเลยนะ
เออกราบหน้ากล้องเดี๋ยวนี้
มือถือหน่อยดิ ไม่เอา
ของแอมมี่กี่ลูก
เพลงลดลงไหมความสูงลดลง
อ๋อพี่กันยังไม่มา พี่แบงค์พี่โตยางพี่ลบพี่การเดนพี่การ
ย่าง
อย่างทุกคนล้วนยาง
พี่สรุปไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้านถ้ากลับต้องกลับวันนี้
กูงงไปอยู่อ่ะ กว่าตรงไหนที่บอกมาได้
ทีมที่เรียนพี่แบงค์
กำลังนี่อยู่ อืม ขอไป เจอ เจอใครวะ
พี่แบงค์ลงขอบสี่
ได้สิค่ะ
เอาพี่แบงค์ลงแทนเยี่ยมเลยนะ
ฮะ
เอาพี่แบงค์ลงแทนเติ้ล
เบนซ์ไหนอ่ะ
นี่
ลงเลย
คุณก็มีขั้นมือเลย
แล้วก็พี่เติ้ลอยู่นี่
สั่งด้วย ไม่เอาได้เลย ห่างหายจากวงการ
โคน ใครอีก
ป๊อปปี้พรุ่งนี้เราไปขายโอเด้งกันไหม
พรุ่งนี้หรอหนีผีค่ะ
อีพีมันก็ไปสอนเนาะ
ทุกวันอังคารอังคารพฤหัสศุกร์ค่ะจองคิว
ไป ดูก่อน
ฮะ
สอนที่ไหนอ่ะ
บนห้องมันนะ
เดี๋ยวเราดู
สอนทำเคส
เดี๋ยวตีสามไปเจอกันเพราะนี่ไปดอย พารา
ก็ที่จะไป เขาถึงใครคนนั้นเหรอ
ไม่ส้ม
อยู่กับกูไง
อันนี้ไง อ๋อไม่ใช่พี่ของพี่แบงค์อันไหนวะ อ๋อของพี่แบงค์อันนี้
ชื่อแบม กูบังเต็มๆเลย
เอากันทำไมออก ที่จริงอ่ะเอาพี่กันออกก่อนแล้วก็เอา
อ๋อพีลงจบเลยนะไป เรียกมา เอาแล้ว ตั้งตรงนี้กูก็อยู่ลำบากเลยครับ
ไอพี่ส้ม
อืม นี่สิบสองแล้วปะ
พี่ต้น เลือกเลย อ้าวพี่ต้นรอพี่กัน
คือไม่ตี
ยังไม่ตีใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเรื่องมากจัง
เราเพิ่งเขาลงกันก่อนก็ได้
กี่คนนะ
พี่ต้น
พี่ต้น
เอาพีคู่ใครพีคู่พี่กาย แล้ว ทรายไม่ตีเหรอพี่
ตอนนี้ทักมาเลยตอนนี้เลย
เออ
ประมาณนี้
มันไปถึงคอร์ดยัง
น้องแก้วกู
อยากได้สีขาว
พี่ชอบตีจนได้แชมป์โลกไปเลย ขอตูหนักนัด
ครอบครัวเจ๊หมอเราต้องทำอะไร
ล่าไม่ต้องมาหากูแล้ว
เออ
เพราะว่า
เวลาเจ๊อะ support หมดเลยเพราะวันนั้นเพิ่งเพิ่งวันอ่าวันเกิดครอบครัว
อ่ะ
เออ
พ่อกับแม่อีเจอุ้มลูกไปจ้างวันนี้เจ๊หมอเลย
แล้ว แล้วคือกะพี่การไม่
เสือกขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวกูจะไป
โทรโทรโทร
안녕하세요 ありがとうございますคุณยา ไม่รับสายกูไม่สายฮัลโหลแก
อันก่อนหน้านี้คือกินเลี้ยงบริษัทดึกดื่นตีเหี้ยอะไรก็ไปแดกได้ใช้เวลากับครอบครัวคน
พี่กะพี่นะเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ แบงค์ เบสส้มป๊อปอ่ะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ พี่นัทต้องอยู่นี่
น้องว่าพี่อ่ะตั้งตรงนี้ไม่ได้
เออ
อ๋อ
โดนบังหมดเลย
คุยคุยคุยกับเจ๊เจ๊ไม่ยังไม่มา
ไม่เป็นไร
อันยอง